สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาให้ดูปีกโรลเลอร์นะครับ นี่นะครับ ด้านบนจะเป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะครับ ขนาดจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ด้านซ้ายมือนี่นะครับ ก็จะเป็นปีกโรลเลอร์แบบล้อเปลือยนะครับ เป็นล้ออยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็เสริมยางด้านในนะครับ สีเขียวกับสีน้ำเงินขนาดจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ด้านล่างสีทองนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับ ขนาด นี่นะครับ ก็จะเป็นฝาทำสีอโนไดซ์นะครับ เป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ ด้านนี้นะครับ จะเป็นเสริมยางด้านปลายปีกนะครับ ลูกค้าต้องการขนาดเท่าไหร่ก็แจ้งได้นะครับ ด้านบนนี้จะขนาดจะอยู่ที่ ห้าสิบ เซน สีแดงนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ แบบมีขาก็มีนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นขาสแตนเลสนะครับ ล้ออลูมิเนียมฝังลูกปืนด้วยนะครับ ฝังลูกปืนทุก ทุกปีกเลยนะครับ ล้อนะครับ นี่เป็นล้อแบบมีขาฝังหัวท้ายนะครับ แบบนี้ก็ฝังด้วยนะครับ ล้อจะเป็นซุปเปอร์ลีนสีดำนะครับ น็อตจะเป็น เอ็ม หก นะครับ สแตนเลสนะครับ ราคานะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ ถ้าแบบเป็นโรลเลอร์ ล้อเปลือยแบบฝาทำสีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเอาเป็นฝาไม่ทำสีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเป็นปีกซุปเปอร์โรลเลอร์นะครับ นี่นะครับ ใส่ยางได้สองเส้นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ราคาที่แจ้งนี้เป็นจะเป็นราคาแบบส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับ ถ้าแบบลูกค้าเอาแต่ล้อนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ล้อแบบฝาทำสีนะครับ ถ้าเป็นล้อแบบฝาไม่ทำสีนะครับ คู่ละ สองร้อยแปดสิบ นะครับ สนใจแบบไหนขนาดเท่าไหร่ก็แจ้งมาได้นะครับ เกรดอลูมิเนียมก็จะเป็นเกรด หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ เกรดแข็งนะครับ ความยาวก็มี สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า นะครับ ต้องการความยาวเท่าไหร่แจ้งได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแบบอยู่ปลายปีก ตัวนี้ตัวนี้ล้อจอก็จะขยับเข้ามา เสริมยางด้านนอกนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ไอ ดี Line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ ไอ ดี Line อีกอันก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ หรือจะเอาเป็นแบบแบบปีกทำสีก็ได้นะครับ สั่งได้นะครับ ถ้าทำสีนี่ก็ต้องส่งปีกไปทำสีก่อนนะครับ ก็จะรอนิดนึงนะครับถ้าทำสี ถ้าทำสีนะครับ ต้องการสีอะไรก็แจ้งได้นะครับ ถ้าแบบไม่ทำสีก็มีของพร้อมส่งนะครับ ต้องการฝาสีอะไรก็แจ้งได้นะครับ ฝาทำสีก็มีประมาณนี้นะครับ สีแดง สีม่วง สีเขียวน้ำเงิน แล้วก็สีทองนะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ